สวัสดีครับ นี่คือ insight News พิชายขอตั้งฉายารัฐบาลอึ่งไข่ พร้อมแจงที่มาอ่านแล้วร้องอุ๊ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ผู้อำนวยการหลักสูตรการเมือง และยุทธศาสตร์การพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า โพสต์เฟซบุ๊ก พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตเผยว่าขอตั้งฉายารัฐบาลนี้ว่าเป็นรัฐบาลอึ่งไข่ อันหนึ่ง คำว่าอึ่งไข่ มาจากกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเอง จึงดูเหมาะสมกับสถานการณ์เป็นอย่างดี เพราะรัฐบาลนี้รวมพรรคการเมืองหลายพรรคจนท้องโตคล้ายอึ่งไข่ อย่างไรก็ตามอึ่งไข่ต้องระวังตัวเป็นอย่างดี เพราะชาวบ้านในอีสานนิยมจับมาทำอาหาร เป็นอาหารยอดนิยมมากในปัจจุบัน และอาจทำให้ครอบครัวอึ่งไข่สูญพันธุ์ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ